สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกิกกี้ตั้งใจทำคลิปเพื่อที่จะอัปเดตแล้วก็รีวิวต้นที่จะแบ่งปันสำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวงค่ะ วันนี้นะคะมีเพื่อนของเรานะคะ คุณนกกนกวันค่ะ ซึ่งอยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีและคุณแฮนนะคะ ซึ่งได้โทรหากิกกี้ว่าสนใจอยากจะได้กวักพระพุทธเจ้าหลวงค่ะ ซึ่งอยู่จังหวัดระยองนะคะกิกกี้ก็มีสองไซส์ที่จะแบ่งปันนะคะ อย่างไซส์นี้นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งค่ะสำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวงตอนนี้ก็มีต้นลูกมีต้นลูกแถมไปด้วยนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาค่ะกิกกี้ก็มีกระถางแบ่งปันนะคะ กลุ่มนี้เป็นกระถางที่เราเตรียมแยกขยายค่ะ แต่ยังไม่ได้แยกใส่กระถางนะคะ ซึ่งก็มีต้นใหญ่ต้นเล็กค่ะ ขอบอกเลยค่ะว่าแต่ละต้นนะคะที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กแบบนี้กิกกี้แบบดีใจสุดๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ดูแลอย่างดีแล้วก็พิเศษมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ เป็นไม้มงคลที่กิกกี้รู้สึกปลูกแล้วแบบมีความสุขแล้วก็มีความ ประทับใจหลายๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆของเราที่รับรับกวักพระพุทธเจ้าหลวงไปปลูกนะคะ ยังเดินทางไม่ถึงเลยค่ะ ก็ได้รับโชคใหญ่นะคะ กิกกี้ก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นไปกับเพื่อนของเราด้วยนะคะ กวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ถ้าออกดอกนี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ลักษณะดอกเนี่ยจะดอกเล็กดอกหนา และบริเวณ ที่เป็นขอบดอกนะคะ ก็จะมีรอยหยักด้วยนะคะ ซึ่งแตกต่างจากมหาโชคแล้วก็มหาลาภนะคะ วันนี้เพื่อนของเราอยากให้กิกกี้ได้เปรียบเทียบกวักพระพุทธเจ้าหลวงกับว่านมหาโชคค่ะ ว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร เพราะเพื่อนๆของเราที่ อยากจะเอาไปปลูกก็เกิดความสงสัยแล้วก็แยกแยะไม่ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปกิกกี้จะมาถ่ายภาพให้ชมกันนะคะ ขณะที่กิกกี้กำลังทำคลิปนะคะ ก็ต้องอขอโทษคุณแฮนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้รับสาย เพราะว่าเวลากิกกี้ อัดคลิปกิกกี้จะอัดคลิปโดยใช้มือถือนะคะ ตอนนี้ยังใช้มือถือตัดต่อคลิปอยู่นะคะ ถ่ายภาพก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ทุกคน ดังนั้นช่วงเย็นๆ ถ้ากิกกี้กลับมาถึงบ้านกิกกี้ก็จะมาถ่ายภาพแล้วก็จะรีบทำคลิปค่ะ ก็เป็นช่วงที่ได้ทำคลิปหลังจากเลิกจากการทำงานนะคะ ดังนั้นช่วงเย็นเนี่ย ถ้าเกิดจะติดต่อกิกกี้ก็ทักมาที่เบอร์ไลน์ได้โดยตรงเลยนะคะ ช่วงนี้กิกกี้กำลังใช้โทรศัพท์ตัดต่อคลิปค่ะ ก็อาจจะไม่ได้รับสายก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่กลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่กิกกี้เตรียมพร้อมที่จะส่งให้กับคุณแฮนที่สนใจนะคะ ถ้าอยากได้ไซส์ต้นโตกิกกี้ก็จะแยกให้ค่ะ แต่ถ้าอยากจะได้ไซส์เล็กตอนนี้ก็มีพร้อมที่จะแบ่งปันในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวงค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ